โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามที่น้องๆสงสัยกันเลยที่ถามกันมาเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเรื่องเรื่องเรื่องของนะครับลิ้งตัวละครนะครับที่ได้รับตัวละคร collab ฟรีถาวรหรือว่าทุกตัวเลยนั่นเองนะครับน้องๆถามมาว่านะครับพี่ลิ้งตัวละครเนี่ยจะเอาออกหรือเปล่านะครับผมยังเก็บไม่หมดเลยผมยังทำภารกิจไม่หมดเลย patch หน้าจะโดนเอาออกหรือเปล่านะครับผมนะวันนี้เนี่ยพี่มีคำตอบแบบชัดเจนมาให้ดูกันครับอ่าน้องๆจะได้รู้ว่าเฮ้ยพี่สรุปมันโดนเอาออกหรือเปล่านะครับผมผมจะได้มีกำลังใจแบบทำภารกิจนะครับผมนะอ่าทำภารกิจลิ้งตัวละครต่อไปนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง brees Channel กันด้วยนะครับผมมาโอเคพี่จะขออธิบายกันก่อนนะครับว่าระบบลิ้งตัวละครเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนตัวละครนะครับเข้ามาที่ตัวละครเนาะแล้วก็ มันจะมีลิงก์ข้างบนนะครับเขียนว่าลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วเรากดลิงก์เข้าไปนะครับทีเนี้ยมันจะมีให้เลือกนะครับตัวละครเราจะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เคสกายเลอร์นะครับโคโนอโลกนะครับตัวละครที่ collab ได้หมดนะครับในส่วนนี้นะครับอันนี้พี่ขอเลือกเป็นสกายเลอร์ละกันเป็นตัวอย่างเนาะน้องๆหลายคนก็คงเล่นไปแล้วแหละนะครับพี่อธิบายไปนานแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขออธิบายซ้ำอีกรอบนึงละกันนะครับผมแล้วก็กดลิงก์ข้างล่างครับผมปั๊บนะครับแล้วก็กดตกลงครับอ่านะครับมันจะได้มาแบบนี้มันก็จะมีภารกิจให้เราเล่นนะครับผมก็จะมีเล่นโหมดต่างๆกดไปปุ๊บมันจะมีให้เลือกด่านนะเห็นไหมให้เลือกโหมดนั่นเองนะครับเราจะเล่นโหมดไหนนั่นเองนะครับทีนี้อันที่สองก็คือจะอยู่ข้างล่างนะตรงนี้เห็นไหม ก็จะมีให้แบบใช้เหรียญ Go Up นั่นเองนะครับนี่กด up ไปหนึ่งร้อยนะครับผมสี่ร้อยนะครับผมได้รอบละหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับหนึ่งร้อยโซ่ตัวนี้นะเห็นไหมนะครับแล้วก็ราคาเหรียญเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันจะตันที่ อ่าห้าครั้งนะครับครั้งสุดท้ายก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมหมดละนะครับต่อวันนะครับอ่าต่อวันแค่นี้นะครับส่วนภารกิจลงเล่นโหมดต่างๆก็คือได้ตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งวันเลยนะครับยิ่งขยันเล่นแต้มตัวนี้ก็ยิ่งขึ้นเยอะนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับวิธีการเล่นนะครับอันนี้คือเป็นกิจกรรมลิ้งตัวละครนั่นเอง นะครับส่วนที่น้อง สงสัยกันเนี่ยนะครับพี่ได้คำตอบมาจากไหนพี่ได้คำตอบมาจาก Free Fire Advance ครับผมอ่า Free Fire Advance นี่เดี๋ยวพี่เข้าให้ดูเลย Free Fire Advance คืออะไร Free Fire Advance คือ Free Fire ที่เปิดให้ทดสอบนะครับสำหรับ patch หน้านะครับผมนะย้ำว่า patch หน้านะครับที่จะอัปเดตเข้ามาน่าจะสิ้นเดือนนี้นั่นเองนะครับน่าจะสิ้นเดือนนี้แหละถ้าพี่เดาไม่ผิดนะครับน่าจะสิ้นเดือนนี้นะครับทีนี้ เรารู้ได้ยังไงเรากดที่ตัวละครเหมือนเดิมเลยนะครับที่เดิมเลยนะครับอ่าเห็นไหมยังมีอยู่หมายความว่า patch หน้าเนี่ยยังมีลิ้งตัวละครอยู่นั่นเองนะครับน้องๆจะได้อุ่นใจขึ้นนะครับเออพี่ ขอบคุณมากนะครับที่มาทำคลิปบอกนะครับเออผมจะได้มีกำลังใจทำภารกิจต่อไปนั่นเองนะครับทำต่อไปได้เลยตอนนี้นะครับผมใครที่เหลือตัวละครไหนเหลือกี่ตัวรีบทำเลยนะครับรีบเก็บทุกตัวนะครับสำหรับตัวละครฟรีถาวรนะครับผมนะอ่าเห็นไหมก็ยังอยู่นะครับอยู่เหมือนเดิมนะเห็นไหมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนี่มีให้เลือกตัวละครเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะมีโคโน่ด้วยนะครับมีเคมีสกายเลอร์นะครับผมมีโจต้ามีอโลกนะครับผมนะอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ่าไมโครชิปนะครับไมโครชิปของตัวละครตัวนี้นะครับก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของชิปอยู่นั่นเองไมโครชิปอยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับลิ้งตัวละครในส่วน patch หน้ายังอยู่นะครับผมยืนยันไว้ตรงนี้เลยว่ายังอยู่นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยมาดูคลิปพี่แล้วอย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆต่อกันด้วยนะครับเผื่อบางคนเขายังไม่รู้นะครับเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้นะครับอย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆต่อกันด้วยนะครับผมสำหรับ ทีนี้ก็จบไปนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอมาอัปเดตในส่วน patch หน้ากันดีกว่านะว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับอย่างแรกเรามาดูตัวละครปริศนาคือเป็นตัวละครใหม่นั่นเองนะครับนี่เลย นะครับตัวละครนี้เนี่ย skill ติดตัวบอกเลยว่าโคตรโกงโคตรเกรียนเลยนะครับก็คือจะปล่อยโดรนไปหาศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด นะครับผมในระยะหนึ่งร้อยเมตรด้านหน้านะครับผมปล่อยคลื่นระเบิดรัศมีกว้างห้าเมตรลดความเร็วเคลื่อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการยิง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหาย ยี่สิบห้า หน่วยเป็นระยะเวลา ห้า วิ cooldown เก้าสิบ วิเลยทีเดียวนะครับโคตรโหดโคตรเถื่อนเลยนะครับโคตรโหดโคตรเถื่อนมันจะเป็นเหมือนโดรนปล่อยแล้วก็ วิ่งไปหาศัตรูแล้วก็ทำการ ครอบเหมือนโคโน่แล้วก็ slow ไว้ประมาณแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ทำ damage ศัตรูด้วยโอ้โหโคตรโกงเลยนะครับทีนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นนี่เลยห้องแลบนะครับไม่รู้ว่าจะมากิจกรรมอะไรต้องรอดูนะครับในส่วน patch หน้านะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ฟังกันนะครับในส่วนนี้นะครับส่วนอ่ะเดี๋ยวพี่ขอกดรับของไม่ไม่ไม่รับไปแล้ว <laughs> รับไปแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับกิจกรรมสายฟรีของรางวัล rank ก็จะอัปเดตเข้ามาแบบนี้ชุดนี้น่าจะเป็นชุดฟรีนะครับก็จะมีให้แลกตรงนี้น่าให้พี่เดานะซีซั่นนี้ประมาณนี้เห็นไหมนะครับก็จะมีให้แลกเหมือนแบบว่าแลกชุดแล้วก็แลกของฟรีพวกตั๋วต่างๆนั่นเองนะครับนำ token rank นะครับมาแลกฟรีๆนั่นเองนะครับก็จะมีโหมดจัดอันดับทั่วไปนะครับจัดอันดับโหมด สี่ วี สี่ แล้วก็โหมดวางระเบิดนั่นเอง นะครับในส่วนนี้แล้วก็จะมีด่านที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันด้วยนะครับบอกเลยว่าสุดจัดประหลาดบอกเลยนะครับในส่วนนี้แล้วก็ สำหรับนะครับผมคอมนะครับใครที่เล่นในคอมเหมือนพี่เนี่ยเห็นไหมมันจะย้ายที่นะเห็นไหมเนี่ยเห็นเมาส์พี่ปะ มันจะย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายมือครับไม่อยู่ตรงกลางละตรงกลางจะเป็น rank ของเราแทนนะครับโหโคตรสวยสวยจัดๆนะครับดูดิ สมมติเป็น rank แดง rank master rank อะไรมันจะโชว์ตรงนี้เลยโอ้โหอย่างเทจักปกติเนี่ยมันจะโชว์ด้านข้างหลังชื่อนะนะครับหลังชื่อตรงนี้แล้วก็คอมจะอยู่ตรงกลางพี่ก็บอกไว้เลยว่ามันไม่สวยเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าวาง rank ไว้ข้างบนแบบเนี้ยสวยจริงๆสวยเพราะว่าถ้าเรายิ่ง rank master rank เอ่อ rank grand อย่างเงี้ยสวยจัดบอกเลยว่าสวยจัดนะครับผมสวยจัดๆเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอพับอัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของคู่หูตัวใหม่นะครับก็จะเป็นคู่หูฟินนะครับตัวนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรเตน้องหลามน้องหลามถ้าใส่กับชุดพี่หลามพี่บอกเลยว่าโคตรเข้ากันนะครับโคตรเข้ากันเลยนะครับสำหรับตัวละครเอ้ยตัวละครอะไรวะคู่หูนะครับส่วน skill นะครับก็คือเมื่อผู้เล่นนะครับเมื่อผู้เล่นโดนนะครับไอ้เมื่อผู้เล่นล้มหรือว่าโดนกำจัดเนี่ยนะครับเพื่อนร่วมทีมในระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับและตัวผู้เล่นจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า วิ cooldown เก้าสิบ วินาทีนั่นเองหมายความว่าถ้าเราล้มหรือโดนยิงเนี่ยนะครับเพื่อนร่วมทีมนะครับและ ตัวผู้เล่นนะครับจะได้รับเพิ่มความเร็วขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองโอ้โหเจียนจัดๆบอกเลยว่าเจียนจัดๆนะครับสำหรับคู่หูตัวใหม่นั่นเองก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับข่าวสารเรื่องของลิ้งตัวละครนะครับลิ้งตัวละครก็ ยังอยู่ครับแผ่นหน้ายังอยู่นะนะครับตอนนี้พี่ก็เก็บน่าจะเหลือเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะเหลือกี่ตัวเหลือแค่นี้เหลือสามตัวพี่ก็รีบเก็บให้หมดนะครับพี่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับส่วนมากพี่ต้องทำการทำงานนะครับประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ